เสียใจที่เกเรสารภาพที่เฉยชาเพราะไม่อยากพามาลำบาก บ้านเกิดเข้มหัสวีร์พ่อแม่แยกทาง ต้องขอข้าวเพื่อนบ้านชาวลาวกินประทัง เข้มหัสวีร์เป็นพระเอกแถวหน้าของช่อง7ฉายาพระเอกติดดินกว่าจะถึงจุดนี้ เข้มผ่านชีวิตที่แสนสาหัสสำหรับคนคนหนึ่งพ่อแม่แยกทางชีวิตดิ้นรนจนถึงจะตายเพราะอดข้าวต้องขอข้าวเพื่อนบ้านคนลาวกินประทังชีวิตและที่น่าตกใจสมัยมัธยมต้นเขาโคตรเกเรต่อยตีและติดศูนย์ทั้งหมด42ตัวปาดแต่เมื่อเข้าวงการก็กลับไปแก้ศูนย์แล้วเรียนต่อจนจบป.ตรีเพราะเข้มหัสวีร์ตระหนักดีว่าความรู้คือประตูที่จะส่งเสริมคนได้แต่ช่วงนั้นอาจจะเพราะเป็นเด็กที่บ้านพ่อแม่แยกทางชีวิตเลยออกนอกทางไปเพราะไม่มีใครคอยช่วยเหลือแนะนำแต่พอเข้าวงการก็มีคนคอยแนะนำสิ่งดีๆสิ่งเรียนคือการศึกษากลับไปแก้ศูนย์นั่นเองหัสวีร์เกิด 21 สิงหาคม พ.ศ. 2540 ที่จังหวัดบึงกาฬเขาเป็นลูกคนที่2มีพี่สาว1คนจบโรงเรียนมัธยมที่จังหวัดบึงกาฬขณะนั้นคืออำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายปัจจุบันเขากำลังศึกษาปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตหัสวีร์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการติดต่อจากโมเดลลิ่งโดยมีการชักชวนแคสติ้งการเป็นนักแสดงและได้รับโอกาสร่วมแสดงละครซีรีส์ปาฏิหาริย์รักในฐานะนักแสดงร่วมรับเชิญภายหลังเขาได้มีการลงนามปากกาสัญญาในฐานะนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD มีผลงานละครเรื่องไฮโซสะออนเจ้าสมิงเป็นต้นเมื่อในปีพ.ศ. 2562 หัสวีร์มีผลงานละครเรื่องหัวใจลูกผู้ชายแสดงคู่กับทิสานาสอนศึกในบทนบและตามด้วยละครแนวแอคชั่นเรื่องตะกรุดโทนในละครช่วงที่ออกอากาศได้รับการติชมและในพัฒนาการแสดงมากขึ้นเรื่อยๆเป็นต้นหัสวีร์ได้รับโอกาสร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องรักนะซุบซุบและตามด้วยผลงานที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ละครเรื่องโซเวรีในบทของปารินทำให้เขาเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงมากขึ้นมีกระแสนิยมทั้งในและต่างประเทศตามมาด้วยผลงานมิวสิกวิดีโอเพลงคำถามจากคนเก่าและมีผลงานโฆษณากาแฟเบอร์ดี้ร่วมกับมุกดานรินทร์รักที่ได้เป็นกระแสคู่ขวัญต่อยอดมาจากละครอีกด้วยในปัจจุบันหัสวีร์เป็นพระเอกยุคใหม่แถวหน้าในสังกัดช่อง 7 HD ปิ๊งสาวคนไหนบ้างไหมเราชอบเขาแต่ไม่อยากพาเขามาลำบากใจมันก็มีชอบแหละทุกคนก็คงชอบคนหล่อคนสวยเป็นเรื่องปกติเราคงเป็น feel ชอบ feel ปลื้มดีกว่าเราคงยังไม่พร้อมมั้งผมถามทุกคนว่าพี่ทำไมหัวใจผมมันแห้งจังเลยมันคงไม่รู้สึกกับใครแล้วมั้งด้วยความคิดเราบางอย่างมันโตเกินไปแบบห่างกัน 2-3 ปีความคิดเรามันเลยเขาไปเลยกลับกลายเป็นว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่องก็ไม่มีดีกว่าและเราเป็นคนพูดแรงพูดตรงถ้าเรามีความรู้สึกที่ไม่ดีเราจะพูดไปเลยโดยที่ไม่สนด้วยว่าเขาจะรู้สึกยังไงถ้าชอบคือชอบถ้าไม่ชอบก็ไป มันคงเป็นอารมณ์แบบนี้ด้วยมั้ง ในตัวเราก็เลยยังไม่มีดีกว่าผมก็ไม่ได้ปิดใจ แต่ถ้าเข้ามาขอให้เข้าใจเราจริงๆ เราต้องการความอบอุ่นนะ ทุกคนก็ต้องการความอบอุ่นในใจเหมือนกัน แต่ยังไม่มีใครที่เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่เราไม่มี แบบทั้งถูกใจและถูกต้อง เรายังไม่มี กลัวเขาเข้ามาแล้วผิดหวัง เราไม่ได้กลัวเราผิดหวังหรอก เพราะเราเป็นแบบนี้ สำหรับตัวผมถ้าเปลี่ยนได้ในบางเรื่อง เราก็เปลี่ยน แต่ถ้าว่าเขาเพิ่งเข้ามาแล้วมาขอให้เราเปลี่ยน เราไม่เปลี่ยน คุณต้องรู้จักผมให้ดีกว่านี้ก่อน ถึงจะมาบอกให้ผมเปลี่ยนได้